อ่าสวัสดีครับผมวันนี้ทำทำอะไรกินครับเนี่ย ครับ ผัดผัดอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรเนี่ยพี่เตี้ยนี่นี่เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
ปลาไหล ผัดปลาไหล
ผัดปลาไหลเหรอ
ไหลปลาไหล
ปลาไหลหรืองูเห่าโอ้โห
ปลาอะไรไปเนี่ย
มันกินได้ไหมเนี่ย
ปลาไหลปลาไหล ปลาไหล
ปลาไหลไอเขามาดูหน้าหน่อยดูหน้าคนสับหน่อย
ไอไอ
ดูหน้าคนสับหน่อยเดี๋ยวไปลง ยูทูบ ให้เอาเร็ว
ดูนะดูดูดู
ดูหน้าคนสับหน่อยเร็วเอาเอาหน้าคนสับมาด้วย
งูงูงูไม่ว่า
อืม
พี่พี่พี่เรียกอย่างเดียว
เนี่ยเหรอ
เห่าลูกเขา
นี่ครับพ่อครัวนะครับดูหน้าพ่อครัวนี่คนทำ
โอ้ย
ดูครับโหดูเครื่องแกงนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จอีกทีนึงเนี่ยเดี๋ยวเราใส่อะไรบ้างเนี่ยมีกระเทียมนะครับมีพริก
มีผิวมะกรูด
มีผิวมะกรูด
ข่าตะไคร้
ข่าตะไคร้เอ้ย
อืม
เขาเขาเรียกอะไรครับผัดเผ็ดงูเห่า
ผัดเผ็ดงูเห่า
โอ้
ปลาไหล
ยปลาไหลที่ไหนงูเห่างูเห่าก็งูเห่า
ปลาไหลงูอ่ะ
งูเห่างูเห่าป๋าบัดมาแล้ว เขาเรียกเขาเรียกผัดเผ็ดงูเห่านะ
จ้าปรุงเนาะ
เดี๋ยวพอ
ปรุงปรุง งูเห่าอ่ะว่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
เอ้า เดี๋ยวครับนะคุยด้วยเชฟ เชฟเตี้ยนะครับผมอ่ะสั่งการโดยอ่าป๋าบัตรนะครับป๋าบัตร
ไม่ว่าเนี่ย
อ่า เราถ่ายทุกขั้นตอน
โอ้นั่นมาใส่เนี่ย
เดี๋ยวมันร้อนหมดเลย
มันร้อนอย่างนี้มันจะ
ขึ้นเลยบอก
เออ
อ่า
พริกเยอะโอ้พริก
เออเนี่ยแหละเผ็ดดี
นี่เหรอ
ก็ใส่ก็ใส่ อะไรพริกไทย
อ๋อครับผมอ่านี่ใส่เครื่องแกงครับปูเลยครับผมอ่าใส่พริกแกงครับใส่เครื่อง ครับผม
งูลงมาใส่งูมาใส่
เอาละครับขั้นตอนต่อไปครับงูครับงูที่เราสับกันไว้นะครับงูครับงู นี่ครับคนฆ่างูอยู่นี่นะครับคนฆ่างูเฮ้ย
ไม่ใช่ของข้าหนู
คนฆ่างูครับอ่าเราผัดกันแล้วนะครับผมอ่าเริ่มกันมาผัด
โอ้ยกูไม่มาแล้วใช่ไหม
เฮ้ยคนนี้ก็กลับ
พวกเราวิ่งเลย
นี่ก็กลับแล้วไม่มาแล้ว
อ่าผัดแล้วครับผม
ขนาดเราตัวเราอยู่ไหมใช่แบบนี้นี่นี่นี่
อืม เดี๋ยวเรามาดูว่า
แต่มันแห้งอยู่นะ
มันจะอร่อยไหมครับนี่เชฟนี่นี่ครับโอ้โหดูครับ
จะไปตะเภาแม่
เผาก็ไม่มีไม่มีอะไรเลย
ไฟไม่มี
เดี๋ยวมาเดี๋ยวก่อนหนวดจะมีเอาคุมมา
ให้ผมรู้ว่ามีอยู่
จะไม่ได้จ้ะ
ยี่ปีละ
ยี่ดิมาน้ามายี่เนี่ย อ๋อตอนยี่ไปสิ
มันหน่อยอยู่อ่ะหรอทำนี่ทำนี่
โอ้ยไอตัวแรกเพราะว่าเต็มหม้อ อันนี้มันไปทางมันปิดคลิปชิมดู
เอาเอา ใส่ใส่เหล้าขาวไหมครับเนี่ย
ใส่แล้วใส่ยังหมด
ไม่รู้
สามรสแล้ว
ไอ้ลูกพี่ ใส่มัน
อ่า
เชี่ยวนั่นอยู่พ่อ
ใช่
นะนะนี่เหล้าเหล้านี่ใส่เพื่ออะไรนะอ่า
เลย
เนี่ยตมีย
อ่า
อืม
โอ้โหคือไม่เอาโอ้เนี่ยเรามาต้องย้อนเนี่ย
อ๋อ
มันจะไม่คาว
လောင်စရာငါလိုရဟိုမီးတဲ့ပစ်ထဲတော့ဟုတ်လို့ပေါ့
อ่าเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จว่าจะเป็นยังไงครับ
ไม่รู้มันเขาทำนะเดี๋ยวผมไปจับได้อันนี้
อ่า เอาแล้วครับเอาแล้วผัดเสร็จแล้วโอ้โหป๋าบัตรเป็นไงครับป๋าบัตร อ่าเดี๋ยวเรามาดูว่าอร่อยไหมไหนลองทำท่าชิมให้ดูหน่อยได้มันเป็นยังไง
โอ้มันจะอร่อยอย่างเนาะพูดใส่แต่น้ำปลาครับทุรส มันบ่มีสวดมี
อ่า เออ
ซอสในตู้เด้
ซอสในตู้มีอยู่
ซอสก็มีครับ
อืม
ไอ้หนวดดูซอสอะซอสไอ้นั่นอะ
มันมีซอส
ขวดเล็กอะ
ซอส
แล้วเดี๋ยวพอพอพอชิมเสร็จปุ๊บอร่อย
มันมีซอสอยู่ ไหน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 ขอขอขอชิมสักหน่อยสิ
มีรส
เออ
อ่ะ
เออเออ อ่า
รู้จะก็เลยจะอยู่ไหม
เออขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับผม
เราก็จะเพิ่มรสชาตินะครับ
อ่า
ด้วยนี่ครับ ซอสแม็กกี้
รอตะกี้
โอเคครับสมบูรณ์แบบ
นี่สอบจ้ะ แต่พี่ไทยเนาะคิวเนาะ
อ้าวโอเคเอาเอาก็ถ่ายใส่พริกไทยไม่ใช่ไง
ไม่รู้นะเนี่ย เตี้ยพี่ไม่รู้ไงถ้าพี่รู้เนี่ยพี่ซื้อพวกพริกไทยพวกอะไรมาแล้ว
ผมก็ไม่รู้เขาว่าจะทำหนวดก็ว่าได้
พริกไทยอ่อนนะพริกไทยเม็ดเนี่ยเออนั่นแหละโอ้โหพอดีเลยแจ๋ว
ไทยแล้วก็
ครบสูตร
อ่ะเดี๋ยวเราดูการชิมรอบสองดีกว่า อ่ะเอานะพจน์ชิมชิมนะพจน์
มา นี่ครับโดย มาสเตอร์เชฟครับป๋าบัตร
มา เอา มาเชฟประบัติ เออถ่ายเต็มเต็มเลย
เป็นไง
อืม
แจ๋ว
จัดจ้านในย่านนี้ครับ
เนี่ย
แจ๋วเลย